สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูเช่นเดิมนะคะ วันนี้เป็นวิดีโอของวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการหารเศษส่วนนะคะ แต่หัวข้อวันนี้ก็คือเป็นการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน หมายความว่าตัวตั้งก็เป็นเศษส่วน ตัวหารก็เป็นเศษส่วนนะคะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ ไม่ยาก ยังมีหลักการเหมือนเดิมเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ หลักการก็คือ การที่เราจะหารเศษส่วนนะคะ มีหลักการเหมือนเดิมเลยคือ ให้นำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งตัวเดิม มาคูณนะคะ มาคูณกับส่วนกลับของตัวหาร มาคูณส่วนกลับของตัวหาร ตัวตั้งคงเดิม ตัวตั้งคงเดิมนะคะ มาคูณกับส่วนกลับของตัวหาร เอาละค่ะ ไปดูโจทย์ดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เราต้องการจะหาผลหารของ สามส่วนสี่ หารด้วย หนึ่งส่วนแปด สามส่วนสี่ หารด้วย หนึ่งส่วนแปด นะคะ ไม่ยากค่ะ โจทย์ สามส่วนสี่ หารด้วย หนึ่งส่วนแปด มีหลักการง่ายๆนิดเดียวค่ะ คือให้นำตัวตั้งตัวเดิมตัวนี้ค่ะ ให้นำตัวตั้งตัวเดิมก็คือ สามส่วนสี่ มาตั้ง คูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร ตัวหารคือ หนึ่งส่วนแปด เพราะฉะนั้นส่วนกลับของ หนึ่งส่วนแปด ก็คือ ลองตอบเสียงดังๆ ให้ผู้ปกครองที่บ้านฟังดูนะคะ ส่วนกลับของ หนึ่งส่วนแปด ก็คือเศษ แปดส่วนหนึ่ง นั่นเอง เพราะฉะนั้น สามส่วนสี่ ก็ต้องคูณด้วย แปดส่วนหนึ่ง พอเปลี่ยนแบบนี้แล้วก็จะเห็นว่าโจทย์จะมาอยู่ในรูปของการคูณเศษส่วน การคูณเศษส่วนก็มีหลักการนิดเดียวคือเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เศษคูณเศษก็คือ สามคูณแปด ตัวส่วนก็คือ สี่คูณหนึ่ง ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็น ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็น ยี่สิบสี่ ส่วนสี่ อ่า ผลลัพธ์เป็น ยี่สิบสี่ ส่วนสี่ ก่อนจะตอบนักเรียนก็ลองดูสักนิดนึงค่ะว่า ยี่สิบสี่ ส่วนสี่ เนี่ย นักเรียนสามารถจะ ทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหม หรือทำให้อยู่ในรูปจำนวนนับได้ไหม หรือทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้หรือเปล่านะคะ ก็ลองเช็คดูเขาเรียกว่าทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ ก็บังเอิญว่าข้อนี้เนี่ย ยี่สิบสี่ ส่วนสี่ สามารถทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้นะคะ ก็คือ นำ ยี่สิบสี่ มาเป็นตัวตั้งหารด้วย สี่ นะคะ ตัวส่วนเป็นตัวหาร สี่ ไปหาร ยี่สิบสี่ ได้ หก ครั้งพอดีเลยค่ะ เพราะ สี่ คูณ หก ได้ ยี่สิบสี่ เหลือเศษศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงสามารถเขียนอยู่ในรูปจำนวนนับได้นะคะ นั้น ยี่สิบสี่ ส่วน สี่ ก็คือ หก นั่นเองค่ะ นั้นก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อนี้ตอบ หก ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย หลักการเหมือนเดิมค่ะ การหารเศษส่วนให้นำตัวตั้งตัวเดิม เห็นไหมคะ ตัวตั้งตัวเดิม มาคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนะคะ มาคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการคูณค่ะ การคูณเศษส่วนก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน แล้วดำเนินการตามขั้นตอนที่คุณครูเคยสอนนะคะ ก็จะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สอง เศษสองส่วนสามหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสาม เอาละค่ะ เศษสองส่วนสามหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสาม หลักการนะคะ ไปช้าๆพร้อมกับคุณครู ให้นำตัวตั้งตัวเดิม ในที่นี้ตัวตั้งก็คือสองส่วนสาม ก็ให้นำตัวตั้งตัวเดิมเนี้ยมาตั้ง คูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร ตัวหารคือหนึ่งส่วนสามใช่ไหมคะ ส่วนกลับของมันคืออะไรล่ะคะ อ่า นักเรียนนะน่าจะตอบได้ทุกคนละ ส่วนกลับของมันก็คือเศษสามส่วนหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นสองส่วนสามก็ต้องคูณกับสามส่วนหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเห็นว่าอยู่ในรูปของการคูณ การคูณก็เพียงนำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ ในที่นี้ก็คือนำสองคูณสามส่วนด้วยสามคูณหนึ่งนะคะ ส่วนด้วยสามคูณหนึ่ง คำตอบก็จะได้เท่ากับเศษหกส่วนสาม ซึ่งทำให้เป็นจำนวนนับได้เท่ากับสองนะคะ ข้อนี้ก็จะมีคำตอบเท่ากับสอง โอเคนะคะ นักเรียนลองหยุดวิดีโอแล้วก็ลองไปทดดูนะคะว่าหกส่วนสามทำให้เป็นจำนวนนับได้ยังไงนะคะ เอาละค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ้าว ไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ ตัวอย่างที่สามค่ะ ตัวอย่างที่สาม หกส่วนห้าหารด้วยเศษแปดส่วนสิบห้านะคะ หกส่วนห้าหารด้วยเศษแปดส่วนสิบห้า นักเรียนก็เหมือนเดิมค่ะ ตัวตั้งตัวเดิมคือหกส่วนห้า คูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร ตัวหารคือแปดส่วนสิบห้าใช่ไหมคะ เราจะเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะ กลับได้เป็นสิบห้าส่วนแปด ก็จะเป็นเรื่องของการคูณ การคูณก็ให้นำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนถูกไหมคะ เศษคูณเศษ ก็จะได้เป็นหกคูณด้วยสิบห้า หารด้วยห้าคูณแปด เออ ส่วนด้วยห้าคูณแปดนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ เก้าสิบส่วนสี่สิบ ก็จะเห็นว่ายังสามารถทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะ นำสิบมาหารทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นเก้าส่วนสี่ และยังสามารถทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้นะคะ ก็จะได้เท่ากับสองเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ สองเศษหนึ่งส่วนสี่ นักเรียนก็ลองหยุดวิดีโอนี้นะคะ และลองทดดูว่าทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อย่างไร ทำให้เป็นจำนวนคละได้อย่างไรนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือตอบสองเศษหนึ่งส่วนสี่ เอาละค่ะ สรุปนะคะ เจอการหารเศษส่วนให้นำตัวตั้งตัวเดิมมาคูณกับส่วนกลับของตัวหาร หลังจากนั้นมันจะเป็นเรื่องของการคูณเศษส่วนนะคะ ก็ดำเนินการขั้นตอนไปตามขั้นตอนของการคูณเศษส่วนนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนักเรียนดูตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนไปทำใบงานที่สิบสี่ลงในสมุด ใบงานที่สิบสี่นี้เป็นใบงานซึ่งคุณครูนำโจทย์มาจากในหนังสือที่นักเรียนได้รับไปแล้วหน้าที่สี่สิบสามนะคะ ทำลงในสมุดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนำคำตอบไปตอบในลิงก์ที่คุณครูให้ เพื่อส่งคำตอบมาให้คุณครูตรวจเช็คนะคะ ว่านักเรียนทำได้ถูกต้องมากน้อยเพียงใดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ